สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลูกหมูจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใส่โทรศัพท์แบบง่ายๆ ลายนี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไหมพรมขนาด4พาย สีเพื่อนๆสามารถเลือกได้สีตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้ลูกหมูใช้รหัส 040 นะคะ จะเป็นไหมอีเกิล ถ้าเพื่อนๆไม่มีไหมอีเกิลนะคะ ก็สามารถใช้ไหมยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ที่มีขนาด4พายนะคะ เข็ม crochet ลูกหมูใช้เข็ม crochet เบอร์ 5/0 ขนาดหัวเข็ม 3.00 m ยี่ห้อตัวนี้นะคะ ลูกหมูใช้ของทิวลิปนะคะ กรรไกร เข็มเก็บเศษไหม ตัว marker แล้วก็จะมีกระดุมแฟนซีนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้กระดุมแบบอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆมีนะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานแบบโซ่ เราจะถักโซ่ทั้งหมด37 โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 36 37พอเราถักมาได้ 37 โซ่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักไล่ลงมานะคะ ถักไล่ลงมา ถัดจากหัวเข็มนะคะ หลักที่2 เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 35x พอเราถักมา 35x นะคะ หลักที่ 36 นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะถัก V นะคะ เราจะถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน สัญลักษณ์ก็คือ V พอเราถัก V เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักย้อนขึ้นมานะคะ ทั้งหมดอีก 35x พอเราถักมาจนสุดแถวนะคะ หรือ 35x แล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ เชื่อมติดชิ้นงาน ตรงนี้จะเป็นก้นกระเป๋านะคะ เราจะถักแค่แถวเดียวนะคะ จะขึ้นเป็นลายตัวกระเป๋านะคะ เราจะถักโซ่2 1 2เราจะถัก T นะคะ ลงไปเดียวในหลักเดียวกันกับหลักโซ่ เราจะยังไม่เก็บนะคะ ยังไม่รวบเก็บนะคะ เราก็จะถัก T นะคะ ข้าม2หลัก 1 2 แล้วก็ไปแทงเข็มนะคะ ลงหลักที่3นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา เราจะได้นะคะ ไหมในเข็มทั้งหมด5เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 พอเราได้5เส้นอย่างนี้นะคะ เราก็รวบนะคะ ลอดผ่านเลยทั้ง5เส้น ล็อกไหม1ครั้ง เราจะถัก F นะคะ ถัก 2F ที่หลักนะคะ เราจะอ้อมมาด้านหลังนะคะ อ้อมด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก 2F ที่เราข้าม2โซ่ไว้ตรงนี้นะคะ 1จะได้1ลายนะคะ1ดอกนะคะ ทำดอกต่อไปนะคะ เราจะถักทีลงไปใน ที่หลักเดียวกันกับหลัก ชิ้นงานนะคะ ดึงไหมขึ้นมานะคะจะได้3เส้นแบบนี้เราก็ จะยังไม่รวบนะคะแล้วก็ข้ามไป2หลัก1 2 3เราจะแทงเข็ม หลักที่3นะคะข้ามไป2หลักหลักที่1หลักที่2 2หลักนี้นะคะเราจะยังไม่แทงเข็มนะคะเรามาแทงเข็มในหลักที่3เกี่ยวไหมขึ้นมา ให้ได้5ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รวบ ผ่าน ล็อก1ครั้ง แล้วเราก็ถัก2ต่อไปนะคะเราก็ถัก 2F นะคะ 2F อ้อมมาด้านหลังนะคะ ถักด้านหลัง ถัก 2F อย่างละ1หลักที่เราข้ามไปนะคะ1ช่วง2ช่วงนะคะช่วงต่อไปนะคะช่วงที่3ทำเหมือนเดิมนะคะเราจะแทงเข็มไปในหลักเดียวกันกับหลักชิ้นงานตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็มนะคะแล้วเราก็ข้ามไป2หลัก1 2แทงเข็มตรงหลักที่3เกี่ยวไหมขึ้นมา ให้ได้3ให้ได้5ห่วงนะคะ1 2 3 4 5แล้วเราก็รวบ ล็อก1ครั้ง ถัก 2F นะคะอ้อมด้านหลัง F ที่1 F หลักที่2 ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักเดียวกันกับหลักชิ้นงานตัวนี้นะคะ 1 ครั้ง ข้าม2หลัก 1 2 แทงเข็มลงหลักที่3รวบไหมผ่าน5ห่วง ล็อก1ครั้ง ถัก 2F ด้านหลัง อ้อมมาด้านหลังนะคะ ถักแบบนี้นะคะ สลับไปจนจบแถว พอเราถักมาจนจบแถวนะคะเราก็เลื่อนห่วงนะคะ มาที่หลักแรกตรงนี้นะคะ C ผ่าน แถวที่3เราจะถักเหมือนแถวที่2นะคะโซ่2 1 2เราจะถัก T นะคะลงไปในตรงกลางดอกตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา หลักตรงนี้เราจะยังไม่รวบนะคะแล้วเราก็ข้ามตรงนี้นะคะ1 2นะคะแล้วเราก็มาถัก แทงเข็มตรงดอกถัดไปนะคะ ตรงดอกที่2ดอกที่1ดอกที่2แล้ว มาแทงเข็มลงตรงกลางดอกที่2ตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ให้ได้ไหมในเข็มทั้งหมด5เส้นนะคะ เราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะ เราถัก 2F นะคะ ที่หลักโซ่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหลักตรงที่เราเชื่อมต่อแถวนะคะ ช่วงลายที่2เราก็ทำเหมือนเดิม ข้ามตรงนี้ไปนะคะ1 2แทงเข็ม ตรงดอกที่2นะคะตรงนี้ตรงกลาง เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วเราก็ควัก 2F นะคะตรงหลักตรงนี้นะคะ ทำซ้ำนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ ข้ามนะคะ แทงเข็มตรงกลางดอกตรงนี้นะคะ ให้ได้5ห่วงแล้วก็รวบ ล็อก1ครั้ง ถัก 2F เราจะถักแบบนี้นะคะสลับไปจนจบแถวแล้วก็ แถวต่อไปนะคะเราก็ถักซ้ำเหมือนกันนะคะตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะถักชิ้นงานซ้ำๆนะคะให้ได้ความสูง ตามที่เราต้องการนะคะหรือตามขนาดตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ พอเราถักมาได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้ลูกหมูถักให้เท่ากับตัวโทรศัพท์ที่ลูกหมูใช้นะคะ ลูกหมูจะถักมาประมาณเท่านี้นะคะ พอได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ ให้เพื่อนๆตัดไหมออกก่อนนะคะ เราจะมาถัก X อีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะต่อไหมจากตรงนี้นะคะ พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาตำแหน่งที่เราจะ ถักสาย คล้องกระดุมนะคะ แล้วก็พับให้กึ่งกลางแบบนี้นะคะ ดูตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ พอเราได้ตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงมานะคะ ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ที่เราจะถัก โซ่สำหรับคล้องกระดุมนะคะ เราจะขึ้นโซ่ทั้งหมด13โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วเราก็ซีลงไปที่หลักเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ถักเลื่อนห่วงไปนะคะมาจนจบแถวตรงนี้นะคะ ไปนะคะเราจะมา เย็บกระดุมติดกับตัวกระเป๋านะคะ เราจะใช้ไหมตัวเดียวกันกับชิ้นงานนะคะ เราจะแบ่งไหมออกนะคะจาก4เส้นให้เป็นแค่2เส้นนะคะ ไว้เย็บกระดุมนะคะ เราจะแบ่งออกมานะคะจะได้เป็นเส้นเล็กๆ2เส้นแบบนี้นะคะ เข็มนะคะเราก็จะใช้เข็มที่เล็กนะคะที่สามารถ สอดผ่านกับรูกระดุมนะคะได้ เย็บกระดุมเรียบร้อยนะคะแล้วก็ เอาโทรศัพท์นะคะมาใส่ กับตัวชิ้นงานนะคะกับตัวกระเป๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์แบบง่ายๆนะคะ ลายนี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลูกหมูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ